สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ UFA เก้าสิบแปด ปอดครับผมท่านผู้ชมอยู่กับผม เอ็น ซี Slot นะวันนี้ Bonanza Gold ครับผมโปรโมชั่นดีๆลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เป็น Line แอดนะมีปัญหาฝากถอนไม่ได้ทักแฟนเพจ Facebook เอฟ เอส เค ยู ได้เลยครับผมท่านผู้ชมโปรโมชั่นมากมายผมวันนี้ Bonanza Gold ว่าคูณร้อยคูณห้าสิบจะมาไหมขอเกมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยอยากหุ้นกับผมอยากให้ผมปั่นให้ทักแฟนเพจ Facebook เอฟ เค ยู ผมนี่ผมขอมาเบาๆก่อนแล้วกันท่านผู้ชมนะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะหนักเท่าไหร่ละ ค่อยๆต่อต่อดีกว่าท่านผู้ชมนะจะสิ้นเดือนละจะถอนละ ห้าพันไปเบาๆผมเผาหัวก่อน ลุย คูณร้อยมาเลยดิจบๆเลยนะท่านผู้ชมนะ แบบโบบะโบบะ นี่ไงคูณยี่สิบห้าไปก่อนดอกนี้เก้าร้อยครับผม ขั้นไหลนะมันเทิงเนี่ย ถ้าคูณยี่สิบห้ามาขนาดนี้แล้วอะ อะไรวะเนี่ย หนักเกิน เอ้ยท่านผู้ชมมันเกินไปป่ะ มันไหลฟรีหมดเลย ผมว่าไม่ใช่แล้ว ถ้าจะไหลขนาดนี้ก็วัดเลยนะสองรอบปะ ไป โอ้โห อาการหนักเกิน ผมว่าไม่ใช่ละท่านผู้ชมเอ้ยเลิกเลยก่อนมั้ง สุดท้ายครับผม มันมันฟรีเกินนะท่านผู้ชมนะฟรีอย่างนี้มันเสียเปล่าๆผม หมุนฟรีเยอะจัด นี่ ผมว่ามันมั่วนะท่านผู้ชมมันเนี้ย ไอ้รอบเพิ่มมาห้ารอบครับผม ตัวคูณไม่มานะท่านผู้ชมสังเกตดิดูดิตัวคูณไม่รู้ไปไหน ผมก็งงเหมือนกัน ตัวแพงครับผมท่านผู้ชมนะตัวคูณนะ ไม่มี <laughs> จะหลุด เมื่อกี้ตัวแพงเยอะมากครับผม โอ้ยเพื่อนเอามาดีๆน้อยเอาแบบว่าให้ได้ลุ้นน่ะท่านผู้ชม ไหลน้อย เออไหลน้อยหมด จบ กำไรเจ็ดร้อยรอบนี้มาอีกรอบนึงนะผมแถมให้นะ อะไรวะเนี่ย นึกว่ามันจะเริ่มมารอบนี้มาปล่อยเรารอบนี้เปล่า ลุย สวยเพื่อน ตัวคูณนะผู้ชมนะตัวคูณเท่านั้นนะ อืมพอคุยกันได้อยู่ พอได้นิดหน่อยพอได้นิดหน่อย คูณยี่สิบเก้าผมมาแล้วครับผมเปิดนี้มาแล้วนะที่เรารอคอย สวย อีกแปดรอบจัดมาหนักๆ เงียบ โอ้โหท่านผู้ชมนะถ้ามันไม่เงียบนะผมว่าแตกนะโอ้โหคูณยี่สิบห้า ไม่ใช่แล้วพอละท่านผู้ชมเลิกละ เปิดเดียวแล้วโอ้ยคูณห้าสิบก็มาโอ้โหมาเยอะแยะบานตะไทยเลย ตัวคูณ โอ้ไม่มาไม่เป็นไร โอเคท่านผู้ชมฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะผมวันนี้มันอะไรวะเนี่ย เริ่มชักแบบขาดทุนไปหมื่นหนึ่งแต่ไม่เป็นไรผมฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม see you.